สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมัยังพระควาสเกสุภิหารติกะเิราบัตุสงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงเป็นจามเตหิภิกขุสะเตหิสพเปห้วารหันเตหิทัสหิจารุกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุ่นเตหะควันตังทัศนายภิกขุสังขันจ่าตะโคจตุนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตตัถหุ่เสยยังโคภะควาสเกสุวิหารติกาปิดาวตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเขนะสสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ถ้าสหินจารกาตถาตูหินเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาหุนเตพระขวันตางทัศนายาปิขุสังคันจายโนนาไมยังปิเยนาพระกวเตนุนปัสสังกมเมยามาออปัสสังกมิตาวาพระวัตโตสันติเกปเจกัตพาธาปัสยามาติอทโคตาเทวตาสยธาปินามาภารวาปุริโสสมินชิตังวาปาหังปัสตารยะ ပသရေတံဝါဘာဟံသမင်္ချယေဝေမေဝသုသာဝစေสุသေးဝေဆိုအန္တရာဟိတာ พระกวาตตุประตปาตุระหั่งสูอัตโคตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอะหั่งสูเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระกวโตตสันญิกเอมังคาทั้งอภาสรีมหาสามโยปาวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธมหายมังธรรมสัมยังภกิตาเยวาปาราชิตตั้งคันติอัตโคปาราเทวตาพระกวโตตสันญิกเอยมังคาทั้งอภาสรีตตาตราภิกขวโสมาระหั่งสูจิตัง

อาตควปาราเทวตาพระวาโตสันิกเฆมังคาทั้งอภาสิเศตวะคีรังเฉตวะบริคังอินทะคีรังโอหัจจามเนชาเตชาลันติสุทาวิมราจขุมมัตตาสุทันตาสุสุนาคาเตอาโคั่วปาราเทวตาพระกวโตสันนิกเฆมังคาทั้งอภาสีิเยเกจิพุทธังสระนังฆาตาเซนาเตคามิสันติอภายยะมิปะหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันตีตีอาทคั่วพะกวาภิกขามันเตศิเย พุยเนนะภิกขเวทัสัสุโรขัตตุสุเทวตาสันนิปาิตาหุ่นตีตาทักตังทัสนายาพิกขุสังคันจายเยปิเตภิกขเวเฮสุงอติตามัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิประวันตานังเอตาปรมายเยวเทวตาสันนิปาิตาเฮสุงสยทาปิไมหังเอตาระหยเยปิเตภิกขเวพะวิสัณตีนางขธรรมัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิปภะวันตานังเอตาปรมายเยวเทวตา สนิปาติตาภเวสัมติสยยถาปิไมหั่งอิตารหิอาจิคิสซามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติจิสซามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสาดุกังมัสสิกโรธาภัสสิสามีเท เอวันพันเตติโคเตปิคุขะวะโตปัจจโสสุงภะกะวายตัถวตาสิโรกามนุกัสสะมิยัตถาภูมิมาตัสสิตาเยสิตาคิริขปะรังปะหิตาตตาสมาหิตาปุถุสิหะวัสสลีนาโรมาังสาบิสัมโมโนทารามานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิรา

ตันจะสัพพังอภินญญาบวกิตมานะจักขุมาตตัวมันทะยิสทธาซาะเกสซาสเนรเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขาโยเยโวหังคิตยิสซามิกิราหิอนุปปัสโสสตัสสหัสสวาญาคภุมมากาปิระวาตวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตอัสสติโนโมทัมานาภิกามุงเิ็คุนางสมิถิงวะนางชาสหัสสาให้มาวตาญาฆานาตะวันนี้นอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตอัสสติโน โมทัมนาภิกษัมุงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาคีราติสาหัสายะขะนาณาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกษัมุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสัสสหัสายะขะนาณาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกษัมุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตามจรสตายะขะนาณาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสินโน โมทัพมานาพิการมุงภิกขุนางสมิเติงวานางกุมพิโรราชาัยโกวปุพลสสานิเวสานุเพยโยนางสตตะสหัสสังอยากฆ่านางปยิรุปาสติกุมพิโรราชาัยโกโซปาฆาสมิเติงวานางปุริมจัติสังราชาทัตตระโทภาษาสตี ขันธ์าันาธิปติมหาราชยาสัตสิโสปุตตาปิตาสัก้าวินทานามาภะคะพุลลาอิทิมตโตสุติมตโตวันัมันตัวสัสสินุโมธรรมะอภิกามุงภิกขุนังสำมิสีมาังถ้าขียนอนจติสร้างราชาวิรุฬหะโหตับปัสสะสติคุมภันลานาอาทิปติมหาราชยาสัตสิโสปุตตาปิตาสัก้าวินทานามาภะคะพุลลา อิทิมันโตชุติมันโตอันนมันโตสัสสีโนโมทัมมานาภิกขามุภิกขุนางสมิติงวะนางปฏิมัตทิสร้างราชวิรูปโคกัสาสติ นางาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสาวพาโวินทารามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัชินโมทธรมาภิกามุงพิโคนางสมิติวนางอุตาราจติสงราชาคูเวโรตัสปะสติยากฆานางาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสาวพาโวินทารามามหาปาา อิทธิมันโตสุติมันตวันน้ามันโตสาสัสนโมธัมมานาพิกามุงพินังสมิติมวานาปุริมาทิสัรัตตาลทักินินวิรุหทโก ปฏิเมนาวิรูปคโคกุเวโดตระังทิสร้างจัตตารติมหาราชาสมันตาจัตุโรติสซาทัทธาและมณะอันทั้งสุวานีกาปิลาวัตเวเตสร้างมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสสทามายาปุเตนทุเวเตนทุเวปูจวิปุโตสหะจันทโนกรมเสตโตจักกิณนุขันทุนิขันทุจาปะนาโทโอปะมันโยจเทวะสุโตจามาเตริจิตตเซโนจขันธะโพนโรราชาชโนสะโภ อาคูกันจักสิโคเจวะติมพระรูโสริยวัชชสาเอเตจันเยจาราชานคันธพาสหราชุพีมุท้ามานาพิการมุงพิโุนังสมิติงวัาอทธาภูนาปสานาคาเวสาราสหัตตาจการกัมปราสตระอาคูพายคาสหายาติพิยามมราทตราลัทจาอาคูนาคายาสิโนเอราวันนมหานาคโสภาคะสมิติงวังเยนาคาราเชสหัสหรันติทิพาทิชาปัจิวิสุทธาจักผู้เวหยาสาเทวนามาชาปตาจิตรัสพัน อิติเต็มสานมังยันตฐานาคาราชาน้าสาิสุปันธะโตเคมะมะกาสีพุทโธสันหิวาจาหิวปัทมะหิยนตานาคาสุปันนาสัลลัมมะขังสุพุทธังจิตาวชิระหัตถ์เทนะสมุทัาสุราสิตาภาตโรวาสวดเสตอิทิมังตุยสัสินุการะกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกษาเวปาจิติสุจิตติจอมหาราโุนโมชิสหัสตันจาริปุตานังสัพเทเวโรจนามะกา ท่านในฮิตาวาพเดงเสนางราหูุปฐามุกาห้ามงสมโยธานิพระธานเตภิกูนางสมิติงว่านางอโพจะเทวาปัฐวีจัเตโชวาโยตถาห้ามงวะนุนาวะลุนาเทวาสุโมจายสัสสะสหะ เมตตากรุณาไกกาบุเทวายัสสิโนทะเสเตทัสสะธากายาสัพเพนานัตตะวันนีโนอิติมันโตสุติมันโตวัตตะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามังภิกขูนางสุเมทิงวะนางเวนโธจะเทวาสหะรีจะอะสัมมาจัตถุเวยะมัญจันทะโสปะนิสาเทวาจันทะมะภูโพรากิตาสุริยัสโสปะนิสาเทวาสุริยมะภูโพรากิตานะกัตานิโพรากิโตวาอะภูมัณฑวาหะกะวะสนะวะสัมมุสเซโตสกุปะขะปุรินทโททะเสเตทัสสะธากายาสัพเพนานัตตะวันนีโน มันตชุติมันโตวันหวันโตสัสนุโมทัมนาพิกามุงพิกูลังสมิติงวะนังอาทาภูสหภูเทวชกำมคิสิคาริวาอริทกาจารุชาจารุมาปุพาณิพาสิโนวานุนาสหธรรมาจอาจุตาจาเนชกาสุรรยาุจิราอาคูอาภูวสวรนิสโนทัเสตราสากายสพีนานาตวันนิโนอิทีมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสินุโมทัมนาพิกามุงพิกูลังสมิติงวะนัง သမာနာမဟာသမာနာမနုဿမနုဿာတမကေသာပတောစေကောအခုမနောပတောစေကာသာကူဟာနိယောเทวาเยတောရိုဟိတဝါသိနောမရခာမဟာပရခာအခုเทวาเย삿သိနောသစေတသထာကာယာသဖေနနာတဝနိနောဣမန္တောသတိမန္တောဝဏ္ဏဝန္တော삿သိနော โมทัมมะนาภิกาโมงภิกขุนังสัมมิติงวะานังสุกกายกะลมห้าอรุณาอาคูเวคาณาะสห์โอทาตะไกห้าปางมังฆาอาคูเทวาวิสกานาสัทธามะต้าห้ารักาชามีสกาจายัสสินุท่านอยังอาคาปัจจุนุโยอติสาภิวัตสติทัศเสตถัสทศกายาสเพนนาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมมันโตสัสสินุโมทัมมานาภิกาโมงภิกขุนังสัมมิติงวะานังเขมมีอาตุสิตายามากตะกาจายัสสินุสัมหิตการามาเซทาชตินามาจะอาสวะ นิมมานรรติโนอากะอาทะโกปาระนิมิตารเซติรสทากายาสะเพนานตตะวันิโนอิทิมันโตสุติมัโตวันนาวันโตสัตติโนโมทัมาราภิกามมภิโคหนังสมิงวะนัง สัพเทเตเทวานิกายาสเพนานตตะวันนิโนนามันนวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหะปาวุฒาชาติมัคคีรังโอคาตินนามาณาสว่างกัคคีโมคาตาระนาการจตงวะสิตาติตังสุขามหามาปรมาโตจารุตตาอิทิมัตุสหัสันังกุมารติโสจโสภาฆาสัมมิติวะนัง สหัสสภัมหามโรตารังมหามัมมปิติโตติอุปภณโนสุติมันโตพิสัมมกโยยัสสิโสทะเสทะอิสระอาโคปัตเจกวะสวัตติโนเจสันตะมัธุโตอาคาหะหิโตปริวาริโตเจตสาภะเผอภิกันเตสิณฑะเทเวสัมภัมหามะเก มาราเซนาภิกษุมิปัสสะกันหาสมัญทียังเอธาคันถ่าถาพันธาราเคนะพันธมาถุโบสมันตาปริวารีธรมาโวมุจิตาโกจินังอิจิตาถามหาเซนองกันหาเซนังอเปสัจีปานิณาตระมาหันจารสรังกตะวานอภิระวังยัตถะวุสโกเมโุทนาอย่าโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังโุทัวสยังวเสตันจับสาังอภิญญายาวะวิกตะวานอจักขุมาตตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเิรเตมาราเซนาภิกขันตเตวิชานา अभिकव, तेजा तपमा करुं सुतवा पुत्रसः सनं वितारके हिपकामोने सः नमः पिन्चयुं सपेविताः सः कामा प्यातीतायस्तिनु मोहन्ति सहपुत्रहिं सावकाते चने सुतार्थे।